ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็กลางวันนะคะ หิวอาหารจีนมากแต่เราจะมากินอาหารจีนแบบว่า ไฮๆกันนะคะ แพงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอแหลค่ะพูดเล่นนะคะวันนี้เราอยู่ที่โอเชียนเซนค่ะเห็นไหมคะนี่นะคะ มากับจีจี้นะคะ ไปล้วงจีจี้ออกจากออฟฟิศมา เพราะไม่มีใครไปกินข้าวด้วยค่ะ เป็นคนขาดความอบอุ่น แม่ลายเสือเห็นไหมคะนั่นนะคะ โอเคค่ะ ดูชุดพี่พิมพ์ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ อากาศมันหนาวก็เลยต้องใส่ตัวแต่งตัวอย่างนี้นะคะ อ๋อถือซิให้เขาดูเต็มตัวที่ฝากนิดนึง นะคะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วค่ะก็ หน้าหนาว Hi two please Yes สวยมากเลยค่ะ อุ้ยนายชายหนุ่มหล่อมาก อ้าว ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ฝน ค่ะนี่นะคะ อาหารกลางวันที่นะคะ เลือกเอา นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ค่ะก็อยากกินอาหารจีนนะ ก็อย่างที่บอกนะก็เลยมาแลกในร้านอาหารจีนแบบว่า สไตล์แบบ นี้นะคะ ก็เดี๋ยวสามีก็บอกว่าอีห่านี่กินอาหารกลางวันทีนึงแล้วกินแบบแพงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อีนี่มองหน้าอีฝรั่งอีบ้า กูคุยกับกล้อง นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญกันหน้าตาอาหารได้เลยนะคะ
ที่ไฮโซกว่าของฉันมาก
เห็นไหมล่ะคะ การที่เราจ่ายแพงนิดนึงค่ะ egg roll มันก็จะออกมาไฮโซ แล้วก็ create นะคะ จีจี้กำลังถ่ายให้อันนี้อยู่ค่ะ ที่เรามาร้านไฮโซเนี่ยเราต้องใช้ napkin นะคะ แล้วก็เราก็ต้องสลัดนะคะแบบว่าลอดขาเข้ามา
แหลม
แล้วก็นะคะ spring roll ร้านไฮโซใช่ไหมมือจับเลยค่ะ
ไม่ได้พี่พิมพ์ใส่ช้อนส้อมสิคะ
อือหือ มันอร่อยกว่าจริงๆค่ะ
อร่อยกว่าของจี้อ่ะจี้ไม่ยอม ใหญ่กว่าของจี้เยอะ
เรามาแอบเก็บตก เห็นผู้ชายใส่หมวกคนนั้นไหม เจ๊กบมากับผัวค่ะ แต่มันก็ใหญ่นะคะ ต้องใช้ในการหั่นนิดนึงค่ะ อื้อหือ
ใหญ่เนาะ
ใหญ่คับปากเลย สามีบอกว่าอีนี่กินข้าวแต่ละที่ ดู รกไปหมด อืม
เพลงที่พิมพ์ใหญ่นะ เดี๋ยวชอบมาเพราะอะไร
แฟนจีจี้บอกว่าอะไรนะ มันชาร์จแพงเพราะว่าทุกทีอี spring roll มันจะนอนใช่ไหมเอามาเขาเอาตั้งขึ้นมาเลยแพง เราเหลือคนละดุ้นจีจี้
รัก
เลือกเสียเรียกเสียหายเลยค่ะ ก็มันดุ้นจริงๆเนาะดูสิ อือหือ ฉ่ำมงมาก
สุดยอด
นี่ค่ะ นี่ของจีจี้นะคะ น่าทานไหมคะ พี่เป็น presentation นะคะ อาหารจีนมื้อนี้จีจี้บอกกูจ่ายแพงเลย
ต้องถ่ายรูปก่อน
ค่ะแล้วนี้เป็นไก่ทอดของพี่พีมนะคะ ราดซอสแบบไทยๆนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจารย์ใช่ไหมอือฮึ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มากินไก่ค่ะเขาเปลี่ยนมีดมาให้ด้วยนะคะ อืมมันไก่ทอดแหละค่ะ กินกับน้ำจิ้มไก่แล้วก็อาจาดเลิศเชียว ฟิน
พี่พิมลองชิมลองชิมได้นะ
มันเนื้อ เดี๋ยวพี่ชิมซอสแล้วกัน
อร่อย
อร่อย อือฮึ สมใจอยากแล้วไงล่ะ แล้วก็อาจาดนะคะ มันก็ดีกว่าร้านอาหารจีนทั่วไปน่ะเนาะ มันก็เข้าใจเนาะ
มีอาจารย์ด้วยเนาะ
อือฮึ อืม
ปาก
Thank you โอเคของมาให้หนู อันนี้เป็นการทานอาหารจีนแบบว่า ดัชนิชหนึ่งนะคะ
มีที่ค่ะ
อืม อืม อร่อยใช่ไหม จีจี้บอกเดี๋ยวกลับไปทำงานตอนบ่ายนวดแล้วพริ้วแน่ ลูกค้าจะไม่ได้แรงเต็มที่ใช่ไหม อืม ค่ะก็อร่อยดีนะคะที่เป็นไงอร่อยใช่ไหม ศรีราชา อืม จะแจ่มยิ่งขึ้นหนูถ้าหนูจิ้มศรีราชา อืม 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 โอเคค่ะบ๊ายบาย